เขามาเนาะพบกันไหมอีกกับคนวันอังคารเนาะผู้ได้คนวันอังคารเนาะเกิดวันคานให้พิมพ์คำ่าวันคาดมาหาเมเดอ่อะสบายดีคนวันอังคารอีกเถื่อนึงเดอ้อสบายดีคนวันคาดเนาะในหอบวันที่สี่หาวันที่สิบเดือนสิบสองปี 2000, สองพันสสามมาหับส o มหับฟังเนาะจากไผ่ยีสี่ของเมขวัญฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อ เป็นการเฮียนหูเนาะบอดดี้จอจงว่าเป็นดวงของไผ่แต่เป็นดวงโดยร่วมเนาะ้า,าว่าคําเเบาข้ามาคงไม่ควัญผิดผาดเนาะขอถทษขอขอภัยมาทางการส่งไลฟ์ออนแอของไมควนันเพราะว่าไมควัต้องอ่านตามหนาไผ่เด้อทุกคนเด้บดเนนอบอได้บอนกเนื้อจากควมหูจากไผ่เนาะอา้าวคนมานังคานเนาะพิมพ์มาเลยขอคนมานังคาดเนาะไมควันจะมาเปิดไผ่คนมานังคานแล้วเด้อใบธมิดเนาะ จะมีผลทำนายท่ายักเริ่มแต่วันที่สีหาวันที่สิบเดือนสิบสองปีสองพันสาสามว่าคนมันข้าจะเป็นแนวดเด้อโอ้เริ่มต้มมา หาถวยเนาะบอกว่าหาถวยในสวงเวลานี่คนวันอังคารเนาะมีความคิดงวมเงามีความขีดเดิมเนาะมีความกังวลนะเนาะโอแอะอยู่เนาะในความคิดในสวงเวลานี่จะเอาจังได้ดีเนาะจะไปต่อบออริษัทพ่อซัมหนีเนาะเพ่อนบอกว่าคนวันอังคารเนาะหาถวยเนาะสามถวยนี่ลมสองถวยนี่ต่างว้ยเพ่นบอกว่า สิ่งที่เห็ุอยู่สิ่งที่ทำอยู่เนาะต้องสายวามคิดต่องโง,ง่ต้องเงี้ยงต้องคิดผิดจรณาเนาะคิดร้ายกับปวด,ป,วดประสาทคิดร้ายกับปวดหัวพูดมาในส่วงเวลานี้เห็ดคนมันอังคารเนาะเห็ุบุญกับคนบกขืนสวยเลือกักบไพ่บดายเนาะพูนบอกว่าตัวเองต้องเป็นทีพึงของตนเนาะพูนบอกว่าคนมันอังคารเน,ะน,นานะพูดมาในบางสิ่งบางอย่างคนอื่นอาจจะแนบม,มึงเฮาใน่เห็ดเห็ดเบียกอาจจะบ่เห็น แต่ว่าคนมันอังคาดนาะยังมีสิ่งที่ดียังมีสิ่งที่เหลืออยู่นอะไห้แสดงถึงศักยภาพนอะออกมาเพิ่นว่าในบางขางบางข่าวนะคนมานอังคาดนี่มีคววมคิดนอยเหนือตําใจในบางเหลืองบางลาวนานถามว่าเป็นคนโสดเป็นคนที่วบาอยู่ในคววมเขียดนาะถามว่าเป็นคนมีคูนานเพิ่นบอกว่าในสวงเวลาคนมีคูอยากมีปามีเสียงอยากทะเลาะอบอ่แวกันเล็กๆน้อยๆเนาะ ไผ่ใบทำอีดเนาะสวนไผ่ใบที่สองบอกว่าซีถั่วเออซีใหม่เนาะผมบอกว่าคนบ้านอังคารสามารถใส่เฮือนเนาะเป็นสถานทีหาเงินเนาะเก็บกำเงินข้นามเนาะหารายได้เขาเฮือนได้สางเป็นสถานทีออฟฟิศซินโดมได้เด้อผมบอกว่าคนบ้านอังคารนี่จะมีโสมีลาจากสถานทีเฮือนศาส พระพุธเจ้าทีพระพูมมเจ้าทีเนาะเทวุฒิวดาเนาะทีะทะท่บาหักษาขุมครองเฮือนซานอยู่จะหายโศกหายลาบเนาะพมดบอกว่าจะสางไล่หับไล่จ่ายสางไล่หับได้หลายกวาายาย่วไล่จ่ายเดี๋ยวว่าในสวงเวลานี้คนวันอังคารถาวามีการเผาเผาล่อข่าวหรือว่าเผาล่อเงื่อนข้ามแลนผัวพันในธุรกรรมการเงืนเนาะก็จะได้หับหมาหับพนเดีย๋ยวว่าจะมีโศกใหญ่เขามหาเนาะโศกนี้มาจากหนาเบียการเงินการงานเนาะที่ว่าตัวเองปฏิบัติถาวาผู้คน คนใดเป็นหนักเสียงโศกวัดดวงก็จะได้หาบเดิวมาโศกใไงเขามานอกจากคนมาหลังคานแต่ว่าคนมาหลังคาดน,นี่ใส่ข้อมคิดจนเกินไปเนอกจานว่าหาย่อยหายปล่อยว่างแน่เด้อสามดาบอกว่า,วาสิ่งที่โหดหายนะสิ่งที่มันผ่านเขามาในชีวิตของคนมาหลังคานที่ผ่านมาจนหอดปัจจุบันนี่มันเลิมห่างหายไปเนาะมันจะดับไปถามว่าผู้ใดหากมีการปากว่าวพิทเทียงหรือว่าสาย่ยหายไปซีกับคนมาหลังคาน คนผู้นั้นจะแพ้ไพ่ตัวเองเนาะเพราะว่าคนม่านอังคารมีซิกเซ็นที่แห้งเด้อเพราะว่าแต่ว่าคนม่านอังคารนี่ให้าะมันระวังสุขภาพเด้อจะเจ็บหัวปวดโตเนาะเจ็บในระบบภายในเนาะให้มันสิกสุขภาพจะเบิดเงินไปในการพ,พูกแผดผูกหมอเด้อเพราะว่าอ่าผู้ใดอ่าอิสระบังเบียดเนาะหรือว่าหาถอยหาค่วมหาเหลืองหาลาวใส่กับคนม่านอังคารจะได้แพ้ไพ่ตัวเองเดิมผมบอกว่าอย่าพอขนานแล้วเนาะ ใครอยากเตือนว่ายาด่สองหูสองเหลืองกับคนมันอังคารเด้อเพราะว่าคนมันอังคารมีสิ่งเซนทีแห้งเนอะพมดบอกว่าในส่วงเวลานี่เนะคนมันอังคารนนจะมีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเขามากพูดบอกว่าสถานทีเฮือนซ่านผ้าพุมมเจ้าทีแห้งเน้อพูบอกว่าพราภุ่มเจ้าทีเจ้าทินเจ้าฐานเนาะยู่เฮือนคนวันอังคารนนจะปกปักหักษาสวยนุนนําให้คนมันอังคารนนประสบผลสําเร็จในนาทีการเงินการงานที่ดีเนาะพูนบอกว่าเออแต่สิ่งที่สําคัญเนาะอยากบอกคนมันอังคารว่า อย่าใส่แนวคิดร้ายจนเกินไปเนาะถ้าเจ้าคิดร้ายในสิ่งที่เจ้าบบท่านในลงมือทําในสิ่งที่เจ้าเหตดไปแล้วมันอาจจะบบท่านในปัะสบผลสําเร็จแต่ว่ามันก็จะมาหาเจ้าเนาะเพบากว่าใส่เวลาในสวงหนีห้มีประโยชน์สถานที่เฮือนซ่านถามว่าคนเมืออังคารเน่าเปิดหานขาคล้ายเครื่องอยู่ที่เฮือนที่ซ่านเนาะจะสางผลกําไรมากไหม้หายเด้อพวนว่าเจ้าทินเจ้าทานภูมิดินภูมิเพื่อนเปิดโซกเปิดลาภหายเนะาะถากว่าคนเมืออังคารมีความคิดที่ว่ายิดเมยอถอแทเนาะเพรานว่า มันจะผ่านไปแล้วเนอสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับเขามาหาเจ้าแล้วคนวังคานไผยอยากบอกว่าห้เจ้าลืมเรื่องเก่าๆถ้าจะบบลืมเรืองเก่าๆสิ่งที่ใหม่ๆก็จะมองมหาเจ้าเนาะเพื่อนว่าเฉพาะคนวันอังคารเ้อดวงคนวันอังคารนี่แข็งแห้งเนาะเพื่อนว่าซื้อเสริมดวงของคนวันอังคารเนาะเพื่อนบอกว่าสถานทีหายโศกหายลาบเนาะความฟันแมทเนอเพื่อนว่าในส่วนเวลานี้เนาะคนวันอังคารอย่าไปปล่อยไปดาอย่าไปเบาหายไพ่เนาะเพื่อนมาปากเจ้ามิรีพิเดเดอเพื่อนบอกว่า เจ้าเบาให้เขาแบบได้เขาจะเป็นแบบนั้นแลยเจะ้าก็จะมีบาปมีกรรมเนาะผลบอกว่าคนวันอังคารหาม,มีจิตใจอาขานเนาะในสวงเวลาวันที่สีหาวันที่สิบเดือนสิบสองนี่ปีสองพันสิบสามเนาะคนวันอังคารจะมีอารมณ์งุดงิดเนาะขืนๆลงๆเนาะผมบอกว่าในสวงเวลานี่สงบเนาะสงบจิตสงบใจสงบอ,อ สติอารมณ์ของตัวเองเนอะในส่วนเวลานี่ใจหอนแห้งเนาะผมบอกว่า,วาขอให้โคตรมาังขามมีจิตใจที่สงบมันฟังทรรมาเนาะหรือว่าฟังเพลงผ่อนคลายเด้คุณว่าในบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะโบดายดังใจที่เขาคิดแต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างที่เขาทําไปแหลรมันจะเกิดได้อับมาครับพ้นเนอะผมว่า ออการหาเงินหาเงินเก่งในส่วงเวลานี่คนมันอังคารเนา,านะเก็บกำินคน้าเนาะสิ่งทีโหดหายสิ่งที่ฟันหายสิ่งที่เขามาเห็นไห้คนวันอังคารมันจะหายไปแล้วนอนเล็มับแต่เมือนี่เป็นต้นไปขอให้คนมันอังคารเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีเนาะคนมาดวงของคนมันอังคารเนา,านะจะได้รับจากการขาข้ายเนาะจากการติดต่อหนาทีเวียกงานหรือว่าเป็นเซลเนาะเหตุใดเดิมเขาบอกว่าไพสรุปคนวันอังคารทารมุมาบอกว่าหกเรียนเนาะฮกเลียนบอกว่า เงินเขามาเหลื่อๆเนาะเหตุให้คนบ้านอังคาานี่มีแต่สิ่งดีๆเขามาหาเนาะเพว่าสิ่งที่ตัวเองต่างใจสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังจะได้ปรสบผลสําเร็จจะมีผูเขามาสวยเหลือเออหนาทีเวียเงินการงานมีผูเขามาติดต่อหนาทีเวียงานเนาะถามว่าเจ้าอ่ามีเอาเบาง่ายๆเนาะถามว่าเจ้าเฮ็ดมั่นเนาะเออเจ้าเฮ็ดมั่นกับอ่าถาาเจ้าเป็นเถาแกรดมาซะซะเออเถาแกรถก็จะมีคนเขามาติดต่อพัวพันเกี่ยวของกับรดเจ้านี่ให้ไป ไปทางปลาไปทางสวนเจ้ากระไดงเงินเนาะอันสว่างบอกว่าโบไดดามีแต่เซยไหวก็ดีเองแมนเนเง่เนาะเออสะพกควันบังค่านก็ถือว่าดีเนาะพูบอกว่าในส่วงเวลานี่เนาะเริ่มแต่วันที่สิบเออเริ่มแต่วันที่สี่ฮวันที่สิบสะาะดวงคนบงังคานเนาะจามีความดีเข้ามาแต่ว่าหายละมันระวังสุขภาพตัวเองยาเฮ็ด นักหนาจนเกินไปเนาะแล้วสุขภาพของเราจะมีการอิดเมื่อยโลภายใน่ายเนาะหายหายเบิงขึ้นในระบบระบบกระเพาะลำไส้เดอ้อและการระบบหายใจเนาะเออปอดเนาะ่นบอกว่าหายเบิงขึ้นเนาะ่นบากหายจะเบิดเงินปวดตัวเองเนาะบไดเบิดเงินอยังเนาะ่นว่าแล้วคนมาอังคารจ๋ามีหนาทีเวียกเงินการงานเขามาเนาะซับผัดห้มีรายรับเขามาแบบของแขวนเนาะสะคนวมาอังคารเด้อ ในส่วนวันที่สหาวันที่สิบปี 2000, สองพันเ้าสาหนีเนาะกาขอให้คนวันขคารสกดีเฮงเฮงปังปังมนันมัเนาะผมบอกว่าซื้อของคนวันขารเนาะให้ใส่เสือสีเหลืองเนาะให้ใส่เสือสีเหลืองหรือให้ไปเสริมดวง นำพอเมคุณคูบาอาจารย์อาบน้ำมุ่นก็ได้เนาะเพื่อให้ขี่าข่ขาล่างกำจัดปัดเป่าสิ่งที่ม่วมองสิ่งทีบดีให้ออกจากเนือจากกายออกจากสถานที่อยู่อาศัยของเฮาแล้วเหตุให้เห้านี่มีสิงใหม่ๆเข้ามาเนาะอันนี้สะพอคนมานังขาดเนาะกระถือบาโศกดีเด้อ